รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศต่างๆ อย่างมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือประเทศกัมพูชา จากลักษณะทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทยพบว่ามีหลายจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชา คือ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ และจังหวัดบุรีรัมย์ สามจังหวัดนี้มักจะมีชาวกัมพูชาหรือว่าชาวเขมรที่คนไทยเรียกกันอาศัยอยู่ด้วยค่ะ
แม้ว่าเวลาจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ผู้คนชาวเขมรยังคงมีสิ่งที่ยึดถือร่วมกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นขนบธรรมเนียม ประเพณี ศิลปวัฒนธรรม รวมไปถึงความเชื่อด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อในเรื่องของการเพาะปลูก การครองเรือน หรือแม้แต่ความเชื่อด้านพิธีกรรม โดยเฉพาะความเชื่อในเรื่องของสิ่งที่เหนือธรรมชาติ การทรงเจ้าครอบผี โดยผู้คนชาวเขมรจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าพิธีกรรมการโจลมะม็วดค่ะ
พิธีกรรมที่เรียกว่าเรือมะมวดหรือลำแม่มด อันนี้เป็นพิธีกรรมที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ผู้ที่เข้าไปรับพิธีกรรมนี้มีสุขภาพดี มีความสุขความเจริญ หายจากโรคภัยไข้เจ็บหรือว่ามีความประสบแต่ความสุขนะครับ เวลามีคนป่วยก็ทำทีหนึ่งหรือถ้ามีคนป่วยก็ทำปีละครั้ง เขาจะมีความเชื่อว่าถ้าหากเขาตั้งใจทำอย่างจริงจังด้วยความศรัทธาแล้วชีวิตเขาจะประสบความสุข
ในประวัติศาสตร์การรักษาการแพทย์เรามีการถกเถียงกันมานานพอสมควร ย้อนไปในสมัยแบบรัชกาลที่ 4 ก็มีหลักฐานปรากฏว่า ในหนังสือกิจจานุกิจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนในรัชกาลที่ 4 เริ่มมีความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น ก็เกิดการถกเถียงว่า ไอการรักษาแพทย์พื้นบ้านแบบโบราณผีๆเนี่ยมันรักษาหายจริงไหมในงานของสุนทรภู่ก็มีการกล่าวถึงมีการแบบแอบเหน็บหน่อยว่าการทรงเจ้าเข้าผีเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริง แต่เราก็ยังพบว่ายังมีกลุ่มประชากรที่ยังเชื่อไปเป็นหลัก แล้วถ้าเกิดเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่มีประสบการณ์ร่วมทั้งทางตรงและทางอ้อมในพิธีกรรมการรักษาโรค เหล่านี้เราจะพบว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้พิธีกรรมเหล่านี้ยังคงอยู่คือเรื่องเล่า แต่ถ้าเราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่มีส่วนร่วมในพิธีกรรมน่ะมันเหมือนว่าเราจะเชื่อเลยนะครับกับสิ่งที่เขาเล่า อาการอัมพฤกษ์หาย อาการเกร็งหาย ดังนั้นแสดงให้เห็นว่าพิธีกรรมเหล่านี้ มันช่วยอธิบายและช่วยย้ำด้วยว่า อัตลักษณ์ของชาติพันธุ์เขาน่ะไม่ได้มีคุณค่าด้อยกว่าวิทยาศาสตร์ หรือการแพทย์ครับ
และหลังจากที่เราได้ทราบข้อมูลจากอาจารย์เรียบร้อยแล้ว ทีมงานได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านใจดีของอำเภอขุขันธ์ว่าในวันนี้จะมีการประกอบพิธีกรรมเรือมะมวดขึ้น ซึ่งนับว่าเป็นความบังเอิญจริงๆ เพราะพิธีกรรมนี้ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยครั้งนัก จะมีขึ้นก็ต่อเมื่อมีคนป่วย รักษาหายแล้วจึงมาแก้บนเท่านั้น
มะมวดเนี่ยเป็นพิธีกรรมของ ชาวเขมรเป็นพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาช้านานนะคะ เป็นพิธีกรรมที่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อในครอบครัวเราเนี่ยมี คนไม่สบายมีผู้ป่วยแล้วก็ไปรักษาตามแผนปัจจุบันไปโรงพยาบาลไปหาหมออาการก็ไม่ดีขึ้นก็ยังเจ็บป่วยทรงอยู่อย่างนั้นนะคะทางครอบครัวก็จะไป ดูแม่ครูมะมวดให้เข้าทรงดูว่าเป็นเพราะอะไรถึงไปรักษาโรคแล้วไม่หายเมื่อไปเข้าทรงดูแล้ว แม่ครูก็จะบอกว่าที่เป็นนี่เพราะว่ามีลูกหลานไปล่วงเกินไปลบหลู่หรือว่าไปทำอะไรที่ผิด ประเพณีของครอบครัวเอาไว้ก็จะมาบนบาน นะคะมาบนบานว่าให้อาการดีขึ้นหรือทุเลาขึ้นก็จะ มาประกอบพิธีกรรมมะมวดมันเป็นความเชื่อ ที่ทางชุมชนเขมรเรา นับถือที่เรา เป็นมรดกตกทอดมาที่เราสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
โจลมะมวด คือพิธีกรรมที่จัดทำขึ้นเพื่อรักษาผู้ป่วยของชาวไทยเขมร โดยมีคนทรงหรือร่างทรง เรียกว่าแม่มะมวดหรือครูมะมวด ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์กับวิญญาณผีบรรพบุรุษ ร่วมกันแสวงหาวิธีรักษาผู้ป่วย ซึ่งอาจได้คำตอบให้รักษาด้วยสมุนไพร การเสกเป่าด้วยลมปาก น้ำหมาก น้ำมนต์ การบีบนวดตามร่างกาย หรือทิ่มแทงร่างกายด้วยรากไม้ การฟ้อนรำ หรือการเซ่นไหว้บรรพบุรุษ เป็นต้น การกำหนดระยะเวลาการประกอบพิธีโจลมะมวดนั้น ต้องเป็นไปตามหลักของพิธีคือ ระหว่างเดือนสาม เดือนสี่ และเดือนห้า ทั้งนี้ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขการเสี่ยงทายที่เรียกว่าการโว หรือการทำนายโรคภัย และการทำพิธีต้องยกเว้นวันพระ ผู้ประกอบพิธี ครูมะมวดหรือแม่มะมวด ต้องได้รับการสืบทอดมาจากครูมะมวดคนก่อนที่ล่วงลับไปแล้ว
สำหรับการเตรียมงานจะต้องมีการจัดสถานที่ให้พร้อม โดยมีการทำซุ้มประรำพิธี เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม ซุ้มประรำพิธีจะต้องใช้เสาทั้งหมด 5 เสา คือมีเสาที่ตั้งเป็นมุม 4 เสา และมีเสาตรงกลางอีก 1 เสา เพื่อใช้เป็นที่ตั้งเครื่องเซ่นครูและเซ่นผี มุงด้วยหลังคาใบมะพร้าว โดยซุ้มประรำพิธีจะต้องมีการวางแบบแผนปฏิบัติที่สำคัญ คือห้ามหันหน้าไปทางทิศตะวันตกทิศที่หันหน้าซุ้มประรำพิธีออกจะต้องทำไม้คานกั้นไว้เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมในพิธีกรรมนี้ได้เป็นอันขาด อีกเรื่องที่ถูกพูดถึงเมื่อบนไว้แล้วไม่แก้ คนป่วยบางรายหลังจากที่ญาติได้บนบานกับมะมวดแล้วอาการไข้ก็หายเป็นปกติ แต่บางรายพอหายแล้วแกล้งทำเป็นลืม มะมวดก็จะบันดาลให้อาการคนป่วยกลับมาเป็นอีก และอาจจะทรุดกว่าเดิมอีกด้วย
ชาวไทยเขมรในจังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ ที่มีญาติพี่น้องเจ็บป่วย จะจัดพิธีมะมวดขึ้น เพราะภูมิปัญญาการรักษาทางเดินของจิตวิญญาณ จิต และกาย จะเกี่ยวเนื่องกับดนตรี และการร่ายรำที่สนุกสนาน ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยคลายเครียด คลายทุกข์ และหายจากโรคบางชนิดได้ค่ะ
ค่ะสำหรับชาวไทยเขมรที่ทำนาเป็นหลักนะคะจะเชื่อถือประเพณีแล้วก็มีการขอฝนจะทำการเล่นมะมวดเนี่ยเพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลค่ะส่วนในบางกลุ่มเนี่ยที่เชื่อเรื่องประเพณีหรือพิธีกรรมเกี่ยวกับบรรพบุรุษนะคะก็จะเชื่อว่าบุคคลเนี่ยเกิดมาจะมีครูกำเนิดและทำการจวนครูเนี่ยเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนครูกำเนิดนะคะ ส่วนถ้าครูกำเนิดแบบทำให้เกิดทุกข์ในบ้านเมืองเนี่ยก็จะเล่นมะมวดเนี่ยเพื่อเป็นการทำให้ครูกำเนิดสนุกสนานเป็นการผ่อนคลายและไม่มารบกวนชาวบ้านหรือคนในชุมชนค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วเราก็ไม่อาจทราบได้นะคะว่าพิธีกรรมที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อคืนนี้จะได้ผลเช่นไร แต่โดยส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านที่นี่ก็เลือกที่จะใช้แพทย์แผนปัจจุบันก่อน แต่ถ้ายังไม่ได้ผล หรือว่าไม่สามารถตอบสนองต่ออาการป่วยของพวกเขาได้ พวกเขาจึงหันมาพึ่งประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือพิธีกรรมมะมวดนี่แหละค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือในชุมชนแห่งนี้ยังคงอนุรักษ์ประเพณีนี้เอาไว้ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวได้ดีเลยทีเดียว แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าเรื่องนี้เราไม่ได้เล่าให้คุณผู้ชมเชื่อ แต่เราอยากให้คุณผู้ชมลองออกมาสัมผัสสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ